ถึงช่วงเวลาที่ทุกคนรอคอยแล้วนะครับนั่นก็คือเคล็ดลับดีๆในการรับประทานอาหารโดยคุณจิมเลยคุณจิมที่อยู่ด้านหน้านี่คืออะไรครับ
ครับ อันนี้นะฮะคืออาหารนะครับที่เป็นประสบการณ์จริงที่ผมนำมาแชร์ครับ
อันนี้คือเป็นธุรกิจของคุณเลย
เป็นธุรกิจของผมครับใช่ครับ
อ๋อ
นี่ฮะ
มันคือ
นะคะชื่อว่า
อาหารกล่อง
นี่เลย
ชื่อ Healthy Meal Thailand ครับนี่
นะคะก็คือเป็นอาหาร
Healthy Meal Thailand
healthy แบบว่าจะส่งที่บ้าน
ใช่ครับ
อืม
ไม่มีแบบไปทานที่ร้าน
ไม่มีครับผม
ไม่มีนะคะ
แต่ฉันกินไปแล้วนะตะเกีย
ฮะ
ก่อนเข้ามากินปลากระพงอ่ะ
ชอบไหม ปลากระพงราดซอสผักขม
ปลากระพงราดอร่อยมาก
ใช่ใช่
อืม
กินหมดเกลี้ยงเลย
เนี่ยแหละฉันจะกินกล่องนั้นแหละเธอแย่งแล้วฉันจะรีบออกมา
ใช่ คุยกับพี่นกไว้ว่าจะให้พี่นก <laughs> ครับผม
ไม่เพราะต้องบอกว่ามันมีหลายประเภทไงที่เขาจะติ๊กติ๊กเอาไว้ว่าเป็นแบบว่าเป็นแบบเร่งกล้ามก็มีเพื่อสุขภาพแล้วก็มีแบบว่าอะไรเนี่ย
ใช่ ใช่ anti aging
อัน เป็น anti aging
ให้อ่อนกว่าวัยอะไรอย่างเงี้
healthy
ใช่ครับ
ย
slim กินได้ผอมกินเล่นกล้ามกินเพื่อแบบว่าให้ดูหนุ่มสาวอะไรอย่างเงี้ย
และชีวิตของคนเราทำไมยุคนี้ต้องมากินอย่างนี้เพราะอะไรอืม
ก็เริ่มเท้าความให้ฟังก่อนเลยนะครับว่าเมื่อก่อนเนี่ยคือช่วงวัยรุ่นเนี่ยมันเสเพลมากเลยพี่
เหรอ
เชื่อ
เชื่อไหมครับ เชื่อ
<laughs> ก็คือแบบว่า
เออเชื่อ
<laughs> ไม่
โอ้
เหรอ
เสเพลเฉียวไม่นอกจากทำงาน
มันก็ต้อง
เออ
แล้วกันยังมีเสเพลเฉียวกันด้วยนะ
มัน
อ่า
ก็ต้องแบบมีกินมีดื่มมีแบบใช้ชีวิตแบบวัยรุ่นน่ะเต็มที่อ่ะ
โอ้โห หนักสุดแล้วผมว่า
นะ
ผับปิดตีสี่สมัยก่อนอ่ะ
ก็ต้องเต็มที่แหละคนเรามันก็ต้องมีแบบว่า
ใช่ฮะ
โอ้นี่ด้วย
ด้วย
นี่เลยถึงเช้า
เจอ
นี่อีกนิดเดียวเล่นหนังท่านมุ้ยแล้วนะ
เลย
อีกนิดเดียวอีกนิดเดียว
เสียดาย
เสียดาย
โชคดีมันจบแค่สองเนาะ
ใช
เออ่อ่ะขอเท้าความก่อน
ครับผม
ค่ะ
เอาเรื่องดีๆก่อนเดี๋ยวคุณผู้ชมแบบสรุปมันจะได้สาระไหมเนี่ย
ไม่คนเรามันจะต้องเรียนผิดมาก่อนถึงจะรู้ว่าถูกคืออะไร
เออ อ่ะ
ใช่ครับ
นะคะ
หลังจากที่ร่างเราเจ๊งหมดแล้วแล้วไงต่อ
ก็เมื่อก่อนก็เจ๊งแบบโอ้โหดื่มเหล้ากินเบียร์คือแบบผมชอบขนาดที่ว่าตื่นมาถ้าให้กินข้าวกับดื่มเบียร์ผมดื่มเบียร์นะเพราะผมกลัวว่ากินข้าวจะกินอาหารก่อนแล้วมันจะจุกอะไรเงี้ยคือ
อ่ะแล้วเหล้า
โอ้โห
แบบกินหนักงั้นนะฮะผมว่า
เหล้าเบียร์ไวน์วิสกี้หรืออะไรพวกเนี้ยอันไหนที่แบบว่าร้ายแรงสุด
ผมว่าน่าจะเป็นเหล้านะไวน์ก็มีประโยชน์เบียร์ก็ไม่แย่เท่าเหล้าแต่เบียร์อ้วนแต่เหล้า lean พี่นึกออกปะกิน
อ๋อ เออ เออเออ เออ
อืม
เหล้าเนี่ยมันคือ
นี่เขา expert จริงๆนะ
เหล้าอ่ะคือบางวันถ้าจะบางวันมันหลีกเลี่ยงไม่ได้ก็จะเลือกกินเหล้าฮะเป็น on the rock ฟึบตื่นมาก็อาจจะแห้งเพราะเหล้ามันร้อนมันเผา
อืมอืม เออ
อืม
ผลาญ
นะ
ครับผม
ก็ต้องแบบว่ารู้จักด้วย
อ๋อ
แต่ถ้าเอา firm ก็ดื่มเบียร์ได้
นะโอ้
<laughs> แต่ตอนนี้ไม่มีฮะตอนนี้ไม่มีแล้วฮะตอนนี้
นะคะ
อ๋อไม่มีแล้วแล้วเรามา
อ่ะ
ไม่มีครับ
กินอาหารเพื่อสุขภาพแทนแล้วทำไมถึงมาเป็นเนี้ย
แล้วจุดเปลี่ยนเรารู้สึกว่าพังเหรอเรารู้สึกว่าเราเฮ้ยเราแบบเออ ทำร้ายร่างกายอยู่เหรอหรือว่าอะไร
ก็คือจุดเปลี่ยนเลยนะฮะอย่างที่บอกว่าตอนแรกเล่น weight มาแล้วไม่เข้าใจอาหารอันนี้คือเล่นเองแล้วก็มาเริ่มมีเทรนเนอร์ครับมีเทรนเนอร์คือเป็นโค้ชซึ่งเขาจบวิทยาศาสตร์การกีฬามานะฮะซึ่งเขาก็สอนวิธีการกินผม
อืม อืม อื
ก็ train กับเขามาประมาณปีหนึ่งซึ่งเขาก็จะดูการเปลี่ยนแปลงเราทุกอย่างคือให้เราถ่ายรูปส่งอาหารทุกอย่างที่เรากินเนี่ย
ม
ให้เขาดู
ขนาดนั้นเลยเหรอ
ใช่ต้องขนาดนั้นพี่
อืม
ทำไมมันจริงจังขนาดนั้นเลย
ใช่ฮะ ไม่งั้นไม่เปลี่ยนฮะคือ
คือจริงๆแล้วใช่คือแบบว่าตอนนั้นเขาไม่รู้ไงว่าการกินน่ะมันสามารถทำให้แบบว่าร่างกายเปลี่ยนไปในสิ่งที่เขาต้องการได้ตอนนั้นคิดว่าเฮ้ยต้องปั๊มปั๊มปั๊มเล่นออกกำลังกายไงแล้วก็ทีเขามา
ไม่รู้ ถูกต้อง ใช่ครับ
เออ
เช็คเรื่องอาหารแล้ว
ใช่เพราะว่า
นะแล้วตอนนั้นเราก็บอกอุ้ยเรากินผิดเหรอเราก็ต้องงงป่ะ
ตอนนั้นผิดแบบ100%เลยนะฮะผิดแบบ100%เลยเมื่อก่อนเนี่ยผมจะโฟกัสแต่น้ำหนัก
อืม
คือคิดว่าเล่นหนักเนี่ยคือจุดจบคือยังไงกล้ามก็สวยแต่มันไม่ใช่เลยพี่มันเล่นในระดับที่พอดีนะแล้วควบคุมอาหารอาหารเนี่ยมีความสำคัญถึง70%เลยด้วยซ้ำ
เออ โอ
อืม
ครับผม้เขาก็ให้ผมถ่ายรูปส่ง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 เสร็จเขาจะบอกว่าเนี่ย ข้าวน้อยไปนะฮะพี่ให้เพิ่มข้าว
เออ
เนื้อหมูเปลี่ยนเป็นเนื้อไก่ได้ไหมครับไก่ไม่เอาหนังนะครับเอา
อืม
อืม
หนังออกเนื้อไม่เอานะครับหมูมีไขมันแทรกอะไรอย่างเงี้ยคือเขาจะ train ผมพี่ขอเพิ่มผักหน่อย
โอ้โห
อืม
มื้อนี้ข้าวเยอะไปคือกินทุกอย่างอ่ะแต่ละมื้อกินให้พออิ่มพอ
อืมอืม
พี่นึกออกไหมฮะตอนผม train กับเขาเนี่ยสิ่งแรกที่เขาให้ผมนี่คือตาชั่งนะ
จริงอ่ะ
ให้ตาชั่งนะให้ตาชั่งลูกศิษย์ทุกคนเลย
โอ้ยอย่างฉันนะตื่นมากินนะอย่างแรกเลยกินก๋วยเตี๋ยว
อืม เธอนี่ต้องไปตาช่างไอ้นี่ไงชั่งน้ำหนักตัวเองอ่ะ
ไม่เพราะที่บ้านเราสมมติว่าขายก๋วยเตี๋ยวใช่ไหมกินแต่เส้นใหญ่เออเส้นใหญ่เส้นเล็กกินแต่แป้งอ่ะแล้วก็กินข้าวเหนียวไก่ย่างส้มตำ
<coughs> ก๋วยเตี๋ยวไก่ไม่ใช่เหรอไก่ใช่ไหม ก๋วยเตี๋ยวกินได้พี่โก้
มันไม่ได้ผิดนะแป้งคือคนเราต้องกินนะแต่ว่าในปริมาณที่คนเราต้องการ
ไม่ผิดเราต้องใช้พลังงานจากตรงนั้น
เนี่ยอะสมมติเขาบอกว่ากินอย่างเงี้ยข้าวสีดำๆอย่างเงี้ย
ครับ
ข้าวไรซ์เบอร์รี่
ดีแต่ฉันน่ะ
ไรซ์เบอร์รี่
ไม่ชอบมันรส
ค่ะ
ผมพี่
แปลกๆอ่
ผมไม่
นี่
ะ
ชอบเลยผม
ไงมันมีคนประเภทนี้ถึงต้องถวายข้าวเหนียวตอนเช้าๆทุกวันนะคะข้าวเหนียวแล้วก็เป็นข้าวเหนียวขาวบางทีอยากตีเหมือน
ทำยังไงดีอ่ะ อ๋อ
โอ้
ใช่
กันนะ
โหถ้าพี่รู้ว่าต้องเอามันออกขนาดไหนหรืออะไรเงี้ยพี่อาจ
มันมีไหมวิธีปรับ
จะไม่ชอบทาน
เขาไม่คิดจะเอาออกอะสิ
ทัศนคติหรือว่าอะไรทำให้เราแบบว่ามัน love ในการทานอาหารพวกนี้อย่าง
ผมตอนเนี้ย
อ่ะมาได้ตาชั่งแล้วแล้วไงต่อเล่าเล่า
พอได้ตาชั่งใช่ไหมครับแต่เดี๋ยวเนี้ยมันค่อนข้างง่ายครับเพราะว่าไม่ว่าจะเป็นไก่จะเป็นปลาจะเป็นอะไรส่วนใหญ่เนี่ยมันจะมาในปริมาณ200กรัมเป็น basic อยู่แล้ว
อืม ค่ะ
ใช่ไหมฮะเขาจะมีบอก200กรัม150 100 กรัมตามปริมาณที่เราอยากจะได้มันจะมาเป็นชิ้นแบบนี้เป็น fillet เป็นอะไรอย่างเงี้ยฮะ
เออเวลาเราทานสเต็กเนาะมันก็มา 200 กรัมอือหือ อือหือ
ก็ไม่ยากครับก็เอาตาชั่งเนี่ยมาชั่ง
แล้ว เออ
พอชั่งไปชั่งมาสักระยะหนึ่งทำความเข้าใจศึกษาก็เลยเริ่มกะด้วยสายตาได้แล้วว่าเฮ้ย
ต้องกินเท่านี้ต่อวัน
ใช่เท่านี้ต่อวันเนี่ยปริมาณ
แล้วตอนแรกรู้สึกแบบว่ามันหิวไหมแบบว่า
ตอนแรกหิวครับหิวแล้วก็ จริงๆถ้าเรากิน clean เนี่ยมันทานได้แทบจะเยอะมากๆเลยฮะบางวันเนี่ยผมกินไก่ถึงประมาณ1,800กรัมอ่ะหนึ่งชิ้นเนี่ยคือ
โอ้โห เจอแล้วค่ะตัวกินไก่
ใช่ใช่กิโลกว่าเงี้ยฮะแล้วก็มันก็ไม่
อ่ะ ค่ะ
อืม
ได้อ้วนเลยมันกลับกลายเป็นความ firm เพราะว่าเนื้อคนเรามันก็ต้องสร้างด้วยเนื้อ
อืม อ่า
เออ
พี่นึกออกไหม
มันก็เป็นโปรตีนที่ไม่มีไขมัน
พอเรากินไม่ถึงมันก็ไม่ขึ้นอ่ะเพราะฉะนั้น
นะคะ
1,800กรัมแล้วเราจะรู้ได้ไง
ตอนนั้นก็เริ่มแบบว่า
รู้ครับนี่ชิ้นละสองชิ้นชิ้นหนึ่งเป็น200กรัมมื้อ
คือชั่งแล้วก็กินจนชินอะเนาะ
ใช่ดูมองด้วยตาก็รู้แล้วประมาณนั้น
จิมตอนนั้นน่ะคือกินไก่อะปรุงด้วยอะไร
ตอนนั้นผมไม่ปรุงเลยฮะ ผมใช้เป็นไก่
หืม
grill
แล้วมันจะอร่อยเหรอ
ใช่ ผมกินได้ครับคือผมกินเพื่อที่แบบรู้ว่ามัน clean ที่สุดตอนนั้นตั้งใจมาก
อ่านะ
ไม่ต้องการรสชาติเลยฮะตอนนี้รสชาติ
เออ
อืม
จืดแค่ไหนก็โอเคเมื่อก่อนชอบกินกาแฟลาเต้
อ่าฮะ
ตอนนี้ผมกินอเมริกาโน่ไม่ใส่น้ำตาลไม่ใส่อะไรเลย
เขาบอกว่าดังนั้นอ่ะเราไม่ต้องไปอดข้าวเช้าหรือว่ากินแบบรวบบางทีกินเที่ยงกับเย็นสองมื้อเขาบอกกินวันหนึ่งอ่ะสี่ห้ามื้อได้
กินดีกว่าอดครับ ไม่ ซอยให้มันถี่ๆไว้ครับ
แต่กินไม่ต้องเยอะ
แล้วซอยถี่ๆนี่คือการกินหรือว่าอะไรคะ
ฮะ
ซอยถี่ๆนี่คือการกิน
คุณพูดอย่างนี้ฉันคิดนะคะ
ไม่ใช่คือกินมื้อให้สักไม่ให้ควรเกิน3ชั่วโมงฮะ2 ถึง 3 ชั่วโมง
เออ
อ่าฮะ
มื้อ หนึ่งมื้อ เนี่ยทานพออิ่มพอนะฮะ
อืม
ในความอิ่มเนี่ยให้มันมีคาร์โบไฮเดรตมีโปรตีนมีผัก
อ่า อืม
หลากหลาย
ให้มันครบหลักๆแค่นั้นเองครับ
นะคะ
อ่ะพี่จิม
อ่ะ
ครับ
แนะนำซิเมนูที่อยู่ตรงเนี้ยมันมีอะไรบ้างอืม
โอ้ยังไม่ได้บอกเลยแล้วมาไอ้นี่มายังไงก็เอาประสบการณ์ที่รู้ทั้งหมดเนี่ยนะครับ
อืม อืม
อืม
คือเราอยู่ในแวดวงของคนออกกำลังกายเยอะก็เลยดูว่าเขาเนี่ย
อืม
ข้อบกพร่องของเขานี่คือเขาหาอาหารทานยาก
ถูกต้อง
อืมใช
ครับผม่ เขาก็มาถามเราว่าเราทานยังไงถึงเปลี่ยนเราก็เลยเอาประสบการณ์จริงมาแชร์ว่าเนี่ยผมทานอย่างเงี้ยแล้วผมก็เห็น volume คนเนี่ยมีความต้องการมาก
อืม
อืม
ก็เลยเกิดเป็นธุรกิจเนี่ย
อืม
แล้วคนก็ต้องการมากๆจริงๆก็เลยเป็น
อ่า
อืม
เมนูเหล่านี้ครับ
นะคะก็คือว่ามาถามเราเยอะเราก็เลยทำแชร์ให้คนอื่นได้ทานกันซะ
ใช่ ใช่แล้วดู
อืม
เลย
เทรนด์ของทั้งโลกตอนนี้คนออกกำลังกายเนี่ยมันกำลังจะมากขึ้นพี่
เป็นเทรนด์แบบว่าเทรนด์ที่ดีมากด้วยนะเพราะว่าหันมาดูแลสุขภาพอีกหน่อยคนเราเนี่ยนะจะไม่แบบว่าแก่ตายแล้วนะ
ใช่ครับใช่
เปิดฟิตเนสดีกว่า
แล้วพี่ดูตอนนี้เดี๋ยว อาหารคลีนตอนนี้เยอะมาก
ฮะ
เออ
เยอะมากๆครับผม
อืม
ไม่ได้เกี่ยวกับแบบว่ามีดาราเขาทะเลาะกันตีกันแล้วเธอก็เลยแบบ
เป็นเพื่อนกันครับเมื่อวาน
บ้า ถึงจิมไม่ทำนะก็ยังมีคนอื่นทำอีก
มาสวมธุรกิจ จริงเหรอ
โอ้โหพี่
เยอะอันนั้นเขาเป็นเจ้าแรกๆใช่ไหมที่เขาทำมาแล้วเขาก็
ใช่ใช่
เออ
มีปัญหากันนะคะอันนี้คือแบบว่าอ่ะแต่ละ
เออ
clean แต่ละ healthy แต่ละเจ้าต้องบอกเลยนะว่าไม่เหมือนกันรสชาติไม่เหมือนกัน
ไม่เหมือน ไม่เหมือนครับ
นี่แสดงว่าเป็นตูกินมาหลายยี่ห้อแล้วนะเนี่ย
แล้วเธอ กินมาหลายยี่ห้อเมื่อกี้ฉันก็ลองกินแล้วก่อนเข้ารายการน่ะ
อร่อยไหม
อร่อยแล้วจานที่คุณแย่งฉันไปล่ะ
อร่อยมาก
อะไรมาก
นี่ไง
คือมันตอนแรกฉันว่ามันเหมือนอาหารแบบพวกเจ
อะไรมาก ไม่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 
อาหารมังสวิรัติกินแล้วแบบ
คือผม
no
หลักๆเลยที่ของผมทำเนี่ยผมต้องการที่จะให้คนรู้สึกว่าการทานอาหารคลีนเนี่ยก็เหมือนการทานอาหารทั่วไป
มัน ใช่กินแล้วไม่ suffer กินแล้วมันแบบมีความสุขที่เราจะดูแลร่างกายนะคะ
รสชาติ ใช่ครับ มันไม่ใช่ ไก่ต้มไข่ต้มแบบที่เขาคิดฮะ
อืม
อันนี้ก็เลยเป็นจุดที่ว่ามาเปิดธุรกิจเป็นของตัวเองก็คือว่า Healthy Meal Thailand แล้วก็มีเพื่อนก็คือว่าคุณเต้
ใช่ครับ ครับ คุณเต้ครับคุณเต้
นะคะก็เข้ามาหุ้นด้วยตรงนี้นะคะ
ใช่ครับ
อืม
เปิดมานานยังคะ
ผมเปิดมาตอนนี้ประมาณ1 ปี 1 เดือนครับ
อุ้ย
เขาเป็นปีแล้วนะ
ปีแล้วนะเพราะฉะนั้น
เป็นปีครับเป็นปีครับ
ขายดีขายดีเลยใช่ไหมตอนเนี้ย
เนี่ย
ขายดีครับ
เออแล้วนี่ไปซื้อที่ไหนเซเว่นมีไหม
ก็ยังนะอนาคตนะฮะถ้ามันบูมขนาดนั้นก็ต้องทำให้ได้
ฮะ เออแล้วตอนเนี้ยจะหาซื้ออ่ะ
ครับผมเป็น
ซื้อกินยังไง
ช่องทางติดต่อ
Delivery ครับเป็น Delivery นะฮะ
อ๋อมาส่งบ้านเราเลย
นะคะ แล้วต่างจังหวัดมีส่งไหมคะ
ใช่ ต่างจังหวัดนะจังหวัดใกล้ๆเนี่ยเรามีส่งครับแต่
ส่งทาง
เออ
ว่าที่ไกลๆเนี่ยก็คือเราก็ดีลกับเวลาตอนนี้ที่ดีลฟิตเนสนะฮะ
ไหนคะ
เออ
ก็คือจะถามว่าเขาอยู่บริเวณไหนของนครปฐมของระยองอะไรใกล้ๆอย่างเงี้ยเราก็จะดีลกับรถตู้ให้เขาไปรับรถตู้เพราะมันใช้เวลาขนส่งประมาณชั่วโมงหนึ่งไม่เกิน
ไป นะคะแล้วเปิดทุกวันไหมสั่งได้ทุกวันไหม
อ๋อ
สั่งได้ทุกวันครับ
ต้องทุกวันสิของก็ของสด
ทุกวันครับ
ฮะ ไม่บางคนก็มีวันหยุดเราก็ไม่รู้แก
อ๋อ
นะคะมีลูกค้ามาผูกปิ่นโตไว้เป็นรายเดือนไหม
ตอนแรกก็ มีครับมีหมดฮะมีเดือนมี week มีวัน
แล้ววันหนึ่งต้องกินกี่กล่องคะ
วันหนึ่งของผมจัดเซตให้เป็น4กล่อง
แล้วมีซื้อแยกขายไหมคะ
ซื้อแยกมีครับในเว็บไซต์จะเป็น random เลือกได้เลย
อ๋อโอเคอย่างนี้
อ๋อมีเมนูทั้งหมดกี่เมนู
60ครับ
โอ
โอ้
ค้รับผม
เมนูที่แบบเป็นแบบว่ายอดนิยมที่คนสั่ง กินเยอะที่สุดคือ
Muscle เนี่ยฮะจะเป็นเมนูไก่ทั้งหมดครับอย่าง
อ๋อน่าจะเป็นกลุ่มคน
ใช่
อ๋
เล่นกล้าม
ใช่ครับเพราะว่าไก่เนี่ยคือด้วยปริมาณเนี่ยจะเป็น200กรัม
อ
อืม
นะฮะก็คือกินแล้วก็คือหวังผลเลยว่ากินแล้วมันก็ต้องขึ้น
อืมอืม เออ
ครับผม
อยากกินทุกกล่องเลยอ่ะนี่เส้นอะไรคะ
อันนี้เป็นเส้นโฮลวีตครับ
จริงๆน่าจะแบบว่าเปิดแล้วแบบมาชิมกันเลยนะ
ค่ะ เส้นโฮวีต
ไก่ ยังไม่ได้กินไก่เลย
ใช่ครับก็
อืม
บอกตรงๆนะว่าเราเป็นคนทำอาหารเราเป็นคนทำ
อารมณ์เหมือนข้าวกล้อง ครับ
เปิดสิเปิดสิ
อาหารคลีนกินเองเนี่ยเราเห็นแต่ละเมนูเนี่ยน้ำลายไหลเลยนะ
ครับผม
เออ
เพราะว่าเป็นเมนูที่แบบว่าเขาสร้างสรรค์น่ะอันนี้ข้าวไรซ์เบอร์รี่
อ๋อนี่ไงเขาจะมีติ๊กอยู่ตรงนี้นี่ว่า
ใช่
จะแบบว่าเป็นแบบกล้ามเนื้อหรือว่าจะเป็นเนี่ย slim นี่ไง
ใช่ครับอันนี้
ค่ะ
ฉันเอาแบบ slim
สลิมนี่คือสลัดผักย่างครับแล้วก็เป็นน้ำจิ้ม
คือ
อืม
เน้นผอมอันนี้เน้นสร้างกล้ามเนื้อนะคะอันนี้เป็น
ใช่ครับ
หอมมากคุณนก
นี่กลุ่มอะไรอ่ะ หอมสิ
หอมครับแต่ว่ายังไม่ได้เวฟเลยนะฮะเนี่ย
เออ
<laughs> จะกิน
อ๋อ
นี่นี่
ได้เลยเหรอ
นี่อาหารนี่เราซื้
อ๋อต้องไปเวฟก่อนเหรอ
อไปแล้วแล้วเราไปเวฟทานได้เลยใช่ไหมคะแล้วเก็บไว้ทานในตู้เย็นได้กี่วันคะ
ใช่ ใช่ครับ เก็บไว้ได้3วันครับ
โอ้โห
เออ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 
ครับผม
นี่อะไรอ่ะ
เออ
แต่จริงๆ
จิม
เห็ดฮะชิมิจิ
ไม่แล้วเนี่ย
นี่
ไก่ครับ
ไก่กับเห็ดโอ้
ไก่
ช่วงหน้า
แต่ละ
ซอสเห็ดไก่ซอสเห็ด
ช่วงหน้ากลับมาชิมดีกว่าแต่ช่วงนี้ทิ้งเบอร์ไว้ก่อนเผื่อคนแบบว่าอยากจะจดว่าเบอร์อะไร
ได้ครับ เป็นเว็บไซต์ครับ
เออ
www.healthymealthailand.com นะครับหรือว่า IG ก็ healthymealthailand ครับผม
อืมตรงตัวเลย
ตรงตัวครับ
อุ้ยอันนี้ชอบมากเลยกินเมื่อกี้ทานไป
นะครับ อ๋อเอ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 ออ่ะอย่างนั้นแวะแป๊บสัก
เส้นบุก
เออ
<laughs>
กระโปงไม่ใจอยู่ที่ไหนวะเนี่ยอ่ะ5 6 7 8เดี๋ยวพักกันแป๊บหนึ่ง
ครับ
<laughs> ช่วงหน้ามาจิมกัน
พอเปิดอาหารมันสติแตกเลยอะ
ฟิวแบบ
ใจอยู่ที่ไหนก็ไม่รู้